วันนี้ สอง นาทีนะครับ บอกหมดทุกขั้นตอนการมุงหลังคาห้องครัวด้านหลังบ้านทำยังไงไม่ให้รั่ว ซีลยังไงไม่ให้น้ำซึม วันนี้บอกหมดทุกอย่างไม่มีกั๊กเลยครับ
จุดสำคัญนะครับที่รั่วกันบ่อยมากเลยก็จะอยู่ตรงท่ออากาศตรงนี้นะครับสำหรับทาวน์โฮมเราทำแบบนี้นะครับก็คือบากแผ่นให้มันติดกับตัวบ้านเลยนะครับให้เป็นรูนะครับเพื่อที่เราจะสวมท่อเข้าไปได้นะครับ ย้ำต้องตัดเป็นวงกลมให้มันเป็นรูเท่านั้นนะครับ แล้วแนวนี้นะครับนี่แนวหลังคาตรงนี้นะครับ แนวตรงที่ระหว่างแผ่นกับปูนมาต่อกันนะครับเราต้องทำให้แผ่นนะครับมันชิดมากที่สุดนะครับแล้วก็ยิงซิลิโคนก่อนนะครับรอบนึงแล้วก็
ยิงซิลิโคนเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ปิด เข้าไปนะครับให้ติดกับตัวบ้านเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นภาพก่อนจะปิดปีกนกนะครับเราก็บากร่องนะครับแล้วก็ยิง พี ยู ให้เรียบร้อย ระหว่างรอยต่อเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับส่วนตรงท่อของเรานะครับเราก็บากเสร็จแล้วทาซิลิโคนแล้วก็ด้วยลงด้วยผ้าก๊อซกับ พี ยู กันซึมอีกทีครับส่วนแผงด้านข้างที่ต่อกับเพื่อนบ้านนะครับเราก็จะยิงซิลิโคนหนึ่งรอบแล้วก็รอให้แห้งนะครับแล้วก็ทาด้วยผ้าก๊อซกับ พี ยู กันซึมครับผมอีกรอบนึง แล้วก็ตามด้วยโฟมนะครับฉีดให้เต็มไปเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายปิดด้วยแผ่นครอบกาวงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำความสะอาดเศษผงเหล็กทั้งที่รางน้ำแล้วก็บนแผ่นก็พร้อมส่งงานลูกค้าได้ครับผม